หนึ่ง การใช้คำบุพบท หนึ่งจุดหนึ่ง การใช้ แก่ แด่ หนึ่ง แก่ ใช้นำหน้าบทที่รับอาการโดยตรง เช่น พ่อแม่ให้ความรักแก่ลูก ปรากฏแก่ตา ครูมอบการบ้านแก่ฉัน รู้อยู่แก่ใจ เกิดโรคแก่ร่างกาย บาปตกแก่ผู้ทำ ทำพอสมควรแก่ฐานะ ศาลลงโทษปรับแก่จำเลย ถูกติเตียนถึงแก่ร้องไห้ ความสุขสวัสดิ์จงมีแก่ทุกคน สอง แด่ ใช้นำหน้าบทที่รับอาการโดยตรง เพื่อแสดงความเคารพ เช่น ศิษย์แสดงคารวะแด่ครู พุทธศาสนิกชนถวายอาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ นักเรียนมอบของขวัญแด่ครู ประชาชนถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หนึ่งจุดสอง การใช้ กับ ต่อ หนึ่ง กับ ใช้ในความร่วมด้วย อาการเทียบเคียงกัน เช่น กางเกงตัวนี้เหมาะกับร่างกายของข้าพเจ้า เขาพูดกับฉัน ประชาชนเห็นคนตายกับตา เขามีความเห็นไม่ตรงกับใคร วันหยุดเรียนตรงกับวันหยุดราชการ ขนมผสมกับน้ำยา เธอทำกับข้าวสำหรับเขากับมือของเธอเอง สอง ต่อ ใช้ในความคิดติดต่อ ความเฉพาะ ความขัดแย้ง